โอ้โห มาแล้วครับ FC
เต้น
FC ครับมาแล้วสวัสดีนะครับสวัสดี
บนเสียงไหม
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์ใครข้าวหอม
ยังไม่รู้เลยไปหอมก็หอมไม่รู้เลยวันนี้
เราจะไปเซอร์ไพรส์ใครวันนี้ ทักทายกันตอนเย็นด้วยนะครับนี่
ขับรถก่อนคุณน่ะ
Happy birthday to you.
ตื่นเต้น
โอ้โหข้าวหอม
Happy birthday
น้องข้าวหอม
Happy birthday
น้องข้าวหอมตื่นเต้นมากนะครับ
เขาก็ตื่นเต้นนะเขา
เจ้าตัวยังไม่รู้นะครับแม่ FC
ราชัน
เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์กันใกล้ๆเลย
มึงที่ราชันมังที่ยาบุญ
ไม่ได้กินละมุน
อ้าว ทำไมถึงเมาคีล่าสัตว์ล่ะทีนี้
Happy birthday to you.
เขาตื่นเต้นมากเลย
Happy birthday to you. Happy birthday.
อะไรเอ่ยข้าวหอม
To you.
รู้งานมากโอ้โห น้องข้าวหอมรู้งานมากครับ FC ท่านผู้ชมครับ สวัสดีค่ะพี่แหลนพี่อุ้ยสวัสดีครับ
เราต้องปิดไฟเข้าไปไหม
ฮะ
เราต้องปิดไฟเข้าไปใช่ไหม
ปิดทำไม
ไม่รู้ ปิดไฟนี้ไงเขาจะได้ไม่รู้ว่าเราทำอะไร อย่างนี้เหรอ เขาก็ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
วันนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์คนเอาไปเซอร์ไพรส์นะครับ FC คนเอาไปเซอร์ไพรส์
คงเค้กคงจะไม่ตกเหมือนพ่อเรือนเนาะ
ตื่นเต้นกว่าคนจะโดนเซอร์ไพรส์นะครับท่านผู้ชม โอ้นะครับเฝ้าติดตามกัน
ถ้าไปเขาไม่อยู่บ้านทำไง
เอ๊ะเขาจะไปใส่เขาปัจจุบัน
ฮีราชัน ยุยยุยยุย
<laughs> ร้องเพลงพร้อมกันด้วยกันหลายเพลงเลยอ่ะ
มองฮีราชาปอย
ภาพมันเบลอ หรือเธอไม่ชัดเจน
เดี๋ยวเธอไม่ชัดเจน พี่ซีบอก
ภาพเบลอหรือเปล่าครับ FC
ไปเลยไปก่อนนะ
ชาวัดดี
เราต้องถอยหลังไปได้นี่ เราต้องถอยหลัง
เขาก็เห็นเจ้าคือเขาตัว
กันไหนก็ถอยหลัง
บอหัวไปเลย
ชัดชัดค่ะ
หรือว่ายังไงเอาหัวขึ้นไปเลยหรือเปล่า
เอาหัวขึ้นไปประตูมันก็ปิดฮะ
ใช่
เราต้องถอยหลังขึ้นไป แล้วก็จะถามว่ารถใคร่
ไม่ใช คุณก็ถอยหลังเข้าอันนั้นแหมคุณเอาหัวไปนู่นแล้วคุณก็ถอยหลังเข้าบ้านเขาแหม
เออ
เราต้องโอเควางไว้ก่อนไหมอ่ะ
เอาวางไว้ก่อน
เอาวางไว้นี่ก่อนไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถึงแล้วครับ
นี่เขาวะ
ถึงแล้ว
หิวอ่ะ
ถึงแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะมา ปาร์ตี้บ้านชายเลิฟก่อนสักหน่อย
เขาไปใส่หัว คือจังเขาไปอยู่เลย
เฮ้ยไปหาพิมพ์ก่อน อ่ะคุณถือก่อนดิผมจะ
สวัสดีนะคะวันเกิดประเดเนาะ
บอกกันกันตุ้งบอกกัน เขาบอก
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ
ทำเลย
<laughs> จุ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  <laughs> เอาแล้วหยามันจะหอดเงี้ยน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเราไปดูก่อน พี่ FC ก็บอก เอาหยามาส่ง
ปิดไปก่อนนะครับ FC เฮ้ยอย่าเป่าอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด เอาเลยบ่ มาแล้วครับ FC วันเกิดป้าไฟชายเลิฟเอ้ย FC รู้ได้ไง
มา
เอาข้าวหอมลงไปก่อนเร็ว
มา ไปหาเกลือแบบ
เดี๋ยวนะครับ FC นะ เดี๋ยวผมจะเปิดแฟลชให้ดูนะครับ เฮ้ยมาแล้ว อย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับ มาหากินของฟรีครับมื้อนี้ เฮ้ย
หากินของฟรี
เอ้ยหัวจก
มาหากินของฟรี
<laughs> เกะเกะตกตกนะ โอ้โหผู้บ่าวน้อย โอ้แตงกวาเต็มเลย อ๋อ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดเลนส์กล้อง
แต่กินแห้งเนาะ
สวยบ่สวยบ่ มื้อนี้ตั้งใจสิมากินเลยนี่
กินอะไร
จากแล้วมีอะไรกิน
บ้านแม่ชายเลิฟมีของฟรี
โอ้นี่ไงของฟรีนี่ยังไม่ได้สุกเลย
ของฟรีก็มีแต่ข้าวก้นบาทแล้ว
โอ้ย
เกลือ วันนี้ของฟรีอะไรวันนี้อ่ะ น้องเมื่อกี้ของฟรีน้องวันนี้หลังของมาอย่างดีเลย
เฮ้ยไหนไหนมีอะไรเจ้าของบ้านนี่
กองหน้ากองหน้า
ฮะ
กองหน้า กองหลังมาเตรียมมึงเรื่อง
หมูเรื่องเลยเอ้ยแล้วไปขโมยรถเขาทำไม
ไหนอ่ะ
โอ้โหอยากได้แมคโคร อยากได้รถแมคโครของน้องเลิฟ โอ้ย
ใส่เสื้อให้ลูกชายฉันก่อน
โอ้โห น่ารักแท้ น่า
อาบน้ำแล้วได้เลยเกลือ
มันอยากลงมาต้องให้
ข้าวหอมมาแอบเล่นแมคโครเขากลางคืนเลยนะลูก
โอ้โห ดูเกลือ
ชายเลิฟทำอะไรอยู่ชายเลิฟเนี่ย
ชายเลิฟเดินวนไปวนมาชายเลิฟหวยออกอะไรลูก
จูนจูน
แล้วปูเจกไปใส่
โอ้โหดูชายเลิฟ
เดี๋ยวเรา บ้านจะเข้าข้าง ว่าไงวะหน่อยชายเลิฟหวยออกอะไรลูก
เลิฟครับมาเร็วเสียงหน่อย เสียงก่อนเสียงก่อน เสียงก่อน
เนี่ย
อ้าว ชายเลิฟไม่มีเสียงเลยครับ
ใครมาอยู่ด้วยเนี่ย
อ้าว คุณเอาใครมาเนี่ย นี่ลูกใคร
เก็บได้ค่ะเก็บได้
โอ้โห
เก็บได้เอาฝนนั่นแซงแล้วนี่ ให้มันลงไหม
ห้ามลงนะครับ เข้าใจไหมห้ามลง โอ้โห
อาบน้ำยากแม่ไม่ให้ลุง
เลิฟ
แล้วกวาดน้อยมันยาก
เลิฟเลิฟเลิฟโอ้โห
นี่บอกไอ้จ้า
ดูหน้าชายเลิฟ
ไปให้
น่ารักมาก โอ้โห ดูจมูก เย็นนี้นะครับ ท่านผู้ชมอย่าลืม
นั่นแหละก็เพราะให้มีเอวนี่แหละให้เลย
ท่านผู้ชมอย่าลืมรอชมคลิปการแสดงของน้องแสนคูณนะครับ วันนี้มีคลิปการแสดงให้ดู EP 1 EP 2 นะครับเข้าไปชมกันนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูหลายวันแล้ว หลายวันมาแล้วนะครับ วันนี้โอกาสดีก็เลย ไปถ่ายการแสดงให้ดูนะ FC ผลไม้ออนไลน์เราก็จะมี ผลไม้ออนไลน์ก็จะมีจันทร์เอ้ยอะวันจันทร์พุธศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์เราจะไม่ออนไลน์แล้วนะครับ น่าจะได้มา
เอาก็คืออะไรก็ต้องเฮ็ด
วันอังคารพุธศุกร์อ๋ออังคาร
อันนี้เห็นหมู
เออเราจันทร์พุธศุกร์เขาอังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ เราจะมาบ้านบัวบาน ไปบ้านน้องบัวบานนะครับพาแสนคูณไปกินบ้านน้องบัวบาน ส่วนจันทร์พุธศุกร์เราจะขายเราจะจำหน่ายอยู่ที่บ้านเรานะครับเฮ้ยชายเลิฟชายเลิฟมาดีก่อนชายเลิฟชายเลิฟมาดีก่อนไม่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 เจ้าเป็นผู้ใดวะจะมาหาเรื่องคอยเห็นยังวะเอ้ยสักบาทกันนะเห็นอยู่ค่ะโอ้โหชายเลิฟเฮ้ยพี่มุกกี้สับสนมากเลยตอนนี้ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหน
โอ๊ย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 
โอ้โหแมคโครคว่ำแล้วครับ เด็กๆเล่นกันเอ้ยยังนี่
รถอะไร
รถอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ดูข้าวหอม กระโดดขี่เหมือนรถตัวเองเออพิมพ์
ขึ้นไปต้นหอมผักชีบอก
โอ้โห
ที่ตัดขัดมันเลยว่า
เออ
เนี่ยโอ้เนี่ย
เขามีอะไรปาร์ตี้ครับวันนี้มีหมูย่างมานี่
หมูคนเมาย่าง Happy birthday
อ้าว โอ้โห ทางนี้มีเซอร์ไพรส์ครับ
Happy birthday
Day to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
โอ้ยกำลังให้เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ประทันอันนี้เลย โอ้โหถูกโอ้โหโอ้โหโอ้อีกอีกโอ้ยโอ้ยโอ้ยล่มเบิดพี่น้อง โอ้ยล่มเบิดแล้ว
ไอ้เรื่องจัง
โอ้ย
เอาคือมาดับ
เอา
เอา
เอาเอาเบิ้งแตกไฟชั่วๆแล้ววะนี่
เป่า
อ้าว โอ้
เดี๋ยวไปดับ
โอ้ยตายแล้ว ฮึบโอ้ยเอาล่มเบิดแล้ว
โอ้
<laughs> โอ้ ดูนะครับท่านผู้ชม โอ้ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย โอ้ย
เออดับแล้ว
โอ้เบิดดับแล้วโอ้ยบ่ดับบ่ดับเอาไหม โอ้
คนมีไฟเฮ้ย
โอ้ย
เป็นแบบไหนเนาะ
โอ้ย
สิดับจังได้ก็มันยังอากระเดะอันนั้นปะอยู่
เออ โอ้โห
เดี๋ยวเด้
ดูหน้าเค้กนะครับ FC Happy Birthday นะจ๊ะโอ้โหดูหน้าเค้กนะครับผม
ฮะ
โอ้น่ารักอีหลีว่ะ
ให้พี่ไปจุดให้เป่าไป
น่ารักโพดหน้าเค้กเขาไหม
เอาจุดให้เด็กๆเป่าหน่อย
เอ อ
มาจะจุดให้เป่ามา
เป่าบ่ดับดอกปีนี้เป่า3 ปีก็บ่ดับดอก
เค้กมันสิเละบ่
น้อยให้ลงเป่ากับเขา
เออ
แม่น้องแม่ดิงลาบเค้กบัว
คือเงียบแถวว่ามื้อนี้วะคือเงียบแถวว่า
เป่าเลยลูก
อย่าเพิ่งเป่า
เป่า เป่า
เอ้า เทียนนี่บ่ดับง่ายเลยนี่จุดๆๆจังซี่อ่ะกี้ๆๆๆหอม
เงียบแล้วบูเจ็บมาอยู่
จัดการ
เป่าอ่ะน้องเป่าอ่ะ
ข้าวหอมจัดการดิ
ไอ้ของไม่เป่าอ่ะ
ถึงเวลาเด็กๆเป่าแล้ว
เป่าอ่ะ เป่าอ่ะน้อง
หนึ่งสองสาม เป่าอ่ะ
เป่า
น้อง
หนึ
แล้ว
เป่าอ่ะ
่งสองข้าวหอมเป่า
เป่า
อ่ะน้องไอ้กลัวไฟบ่น้อง
โอ้มันคิวใหม่เด้อนั่นเฮ้ยโอ้ยคือเขาใกล้แท้คิวใหม่เด้อนั่น
เป่าหาย
หอมหอมหอม
เป่า
ให้ข้าวหอมเป่าหน่อย
เฮ้ยไม่เอาคืนนะเว้ย
อู้ อู้
เป่าหอมเหม็น
หอมเป่าหนึ่งสอง
เป่าเป่า
โอ้ยเอาหนึ่ง
เป่า
โอ้ยชายเลิฟอยากเป่าแล้ว
เป่าเป่า
โอ้ยไม่ไหม้เลย
อยู่มึงอย่าเป่ามันติดขึ้น
ไอ้กระเดะ มันมีแบบอันนี้นะ
หอมเป่าข้าวหอมเอาลูกเอา
เป่าอ่ะ
กดไลค์อุ้ยเอาหนึ่งหนึ่งสอง
<laughs> กูเศร้ากินอะไรเก่ง
หนึ่งสอง
มาแล้ว
เอา
เด็กมาแล้ว
โอ้โห เสียงรถคุณพ่อมานะครับ
มา
ชายเลิฟร้องหาเลย
เดี๋ยวจังเลยจังเลย
จะได้จำกูรถแลน
มากินเค้กปะ
ครับ เลยมากอยู่ห้องอยู่เนี่ย
เดี๋ยวไปดูของ คุณจุฑามาศนะครับอยู่หน้ารถ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง
ลูกเจี๊ยยังไม่มาเลย
รอคุณ สามีอยู่ สามียังไม่มานะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับแม่ชายเลิฟขอบพระคุณมากนะครับตอนนี้เรากำลังรอ สามีเขาอยู่นะครับ นี่นะครับนี่
มานี่นะ
นี่เลยนี่เลย
ไม่แยก
นะครับรอเซอร์ไพรส์อยู่ เปิดเพลงก่อน
เฮ้ยเราต้องสตาร์ทรถเป็น
ไม่ต้องสตาร์ทครับเปิดเลยครับ
แม่ยาเรามาเลยโบไปบึ้งก้น
โอ้โหดูแม่
ฮอทดอกนี่คือเปรี้ยวๆว่ะ
เกลือมาเกลือมา
มันแช่นานอ่ะเนาะ
<laughs> ครับผม โอ้ยแลนเดี๋ยวผมจะไปหาคุณจุฑามาศก่อนนะครับผม จวดจวดทำไม ฮะ ฮะเจ้าน้อยก็สิกลับแล้ว เออถอนก่อนบ่เอา
ยาอยู่ไส
ฮะ
ยาอยู่ไส
หนีอยู่นี่
อะไรบอก
เออ
เอาขึ้นยังไงวะ
เออพอแล้วดังแห้ง
หนึ่ง
สอง
สอง
โอ้โหดังแห้งนี่นี่ โอ้โห โอ้โหมีเพลงด้วยนะครับ FC <laughs> โอ้โห หลายก้อนแต่ว่า โอ้โหคุณมุกกี้น่ารักนะครับ โอ้ย น่าอิจฉาจังเลยนะครับผม โอ้โห ม่วนเถอะเนาะเฮ้ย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 เอาพี่น้อง <laughs> เอาแล้วครับเอาแล้วโอ้โห นี่ อิจฉาแม่ภัยอบอุ่นนะครับอบอุ่นลูกหลานเยอะนะครับผมอธิษฐานก่อน เปิด45แล้วตัวนี้ <laughs> โอ้เอ ขอเสียงปรบมือหน่อย
ปิดไฟในไปเจ้ากัน
เอ้ยลูกพี่ปิดเพลงหน่อยครับโอ้ดังผุดเว้ย
ต้องหวังอย่างแต่ว่าปรารถนากับสิ่งใดให้ได้ ให้ได้เอาให้ได้ให้ได้
โอ้โหคุณจุฑามาศเปิดเพลงดังมากเลย นี่ลำโพงแทบขาด
เสียงดังไม่ได้รบกวนเพื่อนบ้าน
นะครับเป็นเขตชุมชน
เขตชุมชน
เปิดโดนบ่ได้นะครับผม
เด็กเล็กแดง เอาแน่นอนพ่อ
เป็นนิ่มๆนิ่มๆ เฮ็ดปั้นมันเกิดเจ้าของตื่นเต้น
โอ้ยวันเกิดเจ้าของท่านถึงง่าย
เออมาถึงไงเฮ้ยวังปีกายนั่นเดือนไหนนะ
เออจับเลยเออ
วังหันไหม
เกิดหลังเมียเกิดหลังเมีย
เออกดหลังเมียโอ้ใกล้อีกแล้วแล้วใกล้อีกแล้ว
ไกลแล้ว
เอออีกโดนครับวะ เออ
กินอยู่บ่
โอ้ เอาแล้วครับผม
เราจะภาพ
กุมารน้อยทั้งสามนะครับ
โอ้ยลุยแล้ว
โอ้ กุมารน้อยทั้งสาม
ไอ้ มือเลยด้วยนี่
แบ่งให้กินน้อยๆเก็บใส่ตู้เย็นไว้
<laughs>
มันสิเสีย
พี่เมจ๋านะครับสวัสดีด้วยนะครับ เดี๋ยวดูเด็กๆสามกุมารเขากินกัน
พี่แม่จ๋ากลับมานะ
แม่เกลือไหม
สามกุมารครับสามกุมาร
แม่เกลือไหม
หันหน้าใช้กล้องแม่เกลือเกลือชูเน่เน่ดูดูดู เฮ้ย <laughs> ยังวะ เธอไปปิดไป
น้อยๆลูกหลานเขามาเซอร์ไพรส์วันเกิด
น้องลุกเต้นดิน้องลุกเต้นดิลุกเต้นดิ
พี่โตหน่อย
ลุกเต้นดิ
เอือ
ไอ้แหลมเขาก็มาเขาก็มาไล่สุด
ไปโตลิงยังอยู่
ไล่ กำลังไล่เขาแต่ว่า
สามกุมารเล่นกล้องแล้วครับพี่น้อง
อันเขาเป่าเค้กไปแล้วว่าไง
สามกุมารเล่นกล้องแล้ว
เฮ้ยเธอเอาเค้กไว้ในยานี่เดี๋ยวขอเอามาออกไว้อะ
โอ้ สามกุมารเล่นกล้องแล้วครับผม
เอาไว้ก่อน
เอาไว้ไหนครับนี่
ในตู้เย็นก่อนจะค่อยออกมา
อันนี้เก็บไว้ตู้เย็นก่อนนะครับ
เดี๋ยวจะดากมันลิน
ไว้พรุ่งนี้กินต่อนะครับ
โอ้ยมองมาดูลูกมองดิ
ยอดอาบน้ำยาก
โอ้โห เราไปเอาอาหารให้น้องน้ำว้ามานะครับก็เลย แวะออกมาเลยนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยเบาได้เบานั่นนั่น เบาเบาเบา
ลำมึกกูหน้า
<laughs> ลุยอย่างเดียวเลยครับลุยอย่างเดียวเลย
เดี๋ยว
ผมหายไปไหนสองหนุ่ม <laughs> เขาจะให้เป็นกุมารแล้วครับ
สอง สามอีก40
อร่อยไหมข้าวหอมผู้น่ารัก
อีก20เนี่ย
อร่อยไหมคะ
ตังค์ผมไม่มีแบ่งงาน
เสียบบอ อร่อยไหมโหไม่พูดไม่จาครับ
มากิน
6 4 24 4ขวด
เค้กครับเค้กครับ FC เค้ก
อ๋อสมัย
เสียบอเสียบอ
เอาน้ำหวานอยู่บ่
5 30
เสียบอ
เอาอีกเอาน้ำน้ำหยังอีกบ่
ฮะ หนูเป่าเค้กด้วย
เอาน้ำโคกน้ำแดงอ่ะอีกไหม
อร่อยไหม อร่อยไหม
น้ำโคกเอาจ้ะ
โอ้โห ไม่มีเวลาแม้กระทั่งเวลาพูดนะครับ FC
เอาหยังก็เอา
เวลาพูดก็ไม่มีนะครับผมมีแต่เวลากิน
แล้วแต่เสียวหยังมากก็มา
โอ้ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหลังนะครับ
เดี๋ยว ออกชื่อไง
ที่โค้งหลายยิ้ม
คงเงินไอ้ฝุ่น
ไปเอาอะไรมาเมื่อกี้
ต้นแขนใหญ่มากนะครับเฮ้ยเดี๋ยวไปดูแขนคุณหน่อย โอ้โห
อะไร
เหมือนข้าวหอมนะครับ
โอ้ ฉันว่าแต่อะไรเนาะ ของนัว
<coughs> น่าจะ
เดี๋ยวเราพักก่อนบอกหรือว่ายังไง
เดี๋ยวเราจะพักยกสัก20นาทีเจอกันไลฟ์หน้านะครับ FC ครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วย
เอ้ยพี่ผงอ้อแมน
นะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าไม่กดกระดิ่งจะไม่แจ้งเตือนนะครับ FC บ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ
ไปพามือได้สันเขียว
บ๊ายบายบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบายแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายด้วยครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายก่อน
โอ้โหสามกุมารบ๊ายบายด้วยไม่บ๊ายบายตกเตียงนะบัดนี้ <laughs> อ่ะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ กดไลค์ด้วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ข้าวหอมด้วยนะคะ โอเคไปแล้วครับเจอกันไลฟ์หน้านะครับผมสวัสดีครับ